พลาดบอก ครับกราบสวัสดีครับ พี่น้อง FC ผู้น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุ้มบุญสตอรี่ครับผม ครับก็มาติดตามอัปเดต ในการประกอบ ระบบ ตาน้ำเข้าตอนนี้ก็ประกอบ ยก ตัวประกบ ของ หัวหมู หรือ ตัวที่จะรองรับ เกียร์หัวเกียร์ครับผม ตอนนี้ก็ประกอบเข้ายึดน็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้ทำการยก เฟือง ไฟบินประกอบเข้า ลองเติมน้ำเข้าไม่รั่วไม่ซึม